พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันพุธที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณโรเบิร์ต โบเออร์เทียน โอเรกอน สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ความเมตตาจากผู้อื่น และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในมัทธิวบทที่ เจ็ด ข้อ ยี่สิบ เหตุฉะนั้น ท่านจะรู้จักเขาได้เพราะผลของเขา คุณโรเบิร์ต โบเออร์เทียน เป็นพยานว่า
ผมเป็นอาสาสมัครส่งอาหารในชุมชนบนภูเขาที่ผมอาศัยอยู่ วันหนึ่ง หลังจากพายุหิมะครั้งใหญ่ อุณหภูมิลดลงเหลือเลขหลักเดียว และไฟฟ้าดับในหลายพื้นที่ ผมขับรถขึ้นทางลาดชันที่ปกคลุมด้วยหิมะ เพื่อไปตรวจดูหญิงชราท่านหนึ่งที่อาศัยอยู่คนเดียว เมื่อผมเห็นรอยรถที่วิ่งบนพื้นหิมะพาดผ่านไปยังบ้านของเธอ ผมเริ่มกังวลว่าเธออาจเกิดเหตุฉุกเฉิน แต่ก็รู้สึกโล่งใจเมื่อพบว่าเธอยังแข็งแรง อารมณ์ดี และอบอุ่นอยู่ข้างเตาไฟที่ใช้ฟืน เมื่อผมถามถึงรอยรถที่วิ่งบนหิมะ เธอก็ตอบว่า อ๋อ เด็กคนหนึ่งแวะมาดูว่าดิฉันปลอดภัยดีหรือเปล่า เธอไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่รู้ว่าใครบางคนได้แวะมาเพื่อให้แน่ใจว่าเธอยังปลอดภัยดี ผมเองก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่ในอีกแง่หนึ่ง ผมรู้สึกเหมือนรู้จักเขา เพราะการกระทำที่ไม่เห็นแก่ตัวของเขา สะท้อนถึงความห่วงใย ความเมตตา และพระคุณที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมีต่อเราทุกวัน เราทุกคนต่างกำลังเดินทางไปสู่บ้านนิรันดร์ของเรา และในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิต เราทุกคนต่างต้องการความช่วยเหลือ พระเยซู พระผู้ช่วยให้รอด และพระผู้ทรงนำของเรา ตรัสไว้ว่า เจ้ารักเราหรือ จงเลี้ยงดูแกะของเราเถิด ขอให้เราทุกคนพร้อมที่จะยื่นมือช่วยเหลือผู้ที่ตกอยู่ในความต้องการ และพร้อมเปิดใจรับความช่วยเหลือจากผู้อื่นด้วยเช่นกัน ข้อคิดสำหรับวันนี้ ความเมตตาแผ่ขยายไปสู่ผู้อื่น สะท้อนให้เห็นถึงความห่วงใยของพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่อาศัยอยู่คนเดียว ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงคุณ ขอบพระคุณสำหรับความเมตตา ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เห็นในตัวของผู้อื่น ซึ่งแผ่ขยายพระคุณและพระเมตตาของพระองค์ ที่ทรงประทานแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ